ลิงน้อยผจญภัยในเมืองหลวงที่วุ่นวาย ตอนที่ 13 ห้องสมุดกลางเมือง ลิงน้อยวิ่งหลบฝนเข้าไปในห้องสมุดกลางเมืองที่ว่างเปล่า มันถอนหายใจโล่งเมื่อพบความสงบลึกลับเบื้องใน ลิงน้อยเดินสำรวจระหว่างชั้นหนังสือ ไออุ่นจากแสงไฟและกลิ่นกระดาษเก่า ยิ่งทำให้มันหลงใหล เมื่อเปิดหนังสือ ลิงน้อยพบเรื่องราวสัตว์ในตำนาน มังกรปีกเกล็ดแสง และนกยักษ์ผู้คุ้มครองป่า มันตาโตด้วยความทึ่ง ลิงน้อยหลงใหลในภาพและเรื่องราว มันเคลิ้มอยู่ในโลกจินตนาการ เกิดแรงบันดาลใจอยากออกผจญภัย ในหน้าหนังสือ ลิงน้อยเห็นแผนที่ใต้ดิน มันสงสัยเส้นทางลัดที่ซ่อนในเมือง มันยิ้มด้วยความตื่นเต้น แรงบันดาลใจจากเรื่องราวในหนังสือทำให้ลิงน้อยตั้งใจลงบันไดเลื่อนสำรวจเส้นทางใต้ดินเมืองต่อไป